ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกับผู้ที่ติดตาม yasothara นะคะ วันนี้ยโสธราอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อีสานวิทยาลัยเขตสุรินทร์นะคะ แห่งประเทศไทย ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ วันนี้ได้มานั่งอยู่ที่ให้อาหารปลา นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัว ออกเดินทางไป อำเภอสังขะนะคะอำเภอสังขะเพื่อที่จะ ไปเยี่ยมคุณแม่นะคะ วันนี้ก็เลย นำบรรยากาศดีๆนะคะ สวยๆมาฝากทุกๆท่านนะคะ ให้ ได้รับ รับชมกัน แล้วก็วันนี้ก็อากาศดีอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่ง ตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ ได้นำสาระจากประสบการณ์แล้วก็ จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตื่นเช้าวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าเองก็ได้ ศึกษา ประกาศนียบัตร การสอนวิปัสสนา นะคะของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดนะคะ รุ่นที่หนึ่ง ซึ่งมีจำนวนผู้เรียนนะเกือบประมาณ สามสิบสี่สิบท่านนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เปิดคอมปุ๊บก็เตรียมที่จะสอบ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็กว่าจะได้นอนก็ตีสองนะคะ คราวนี้เรามาพูดกันในเรื่องของการใช้ เวลาที่มีค่าสำหรับการพัฒนาตนเอง ซึ่ง ภาระงานของแต่ละคนนั้นก็มากบ้างน้อยบ้างตามตามแต่ละท่านที่ได้รับหน้าที่บทบาทนะคะในการทำงาน ดังนั้น การที่เราต้องการความเจริญหรือต้องการความรู้ต้องการพัฒนาตนเอง ไปสู่ จุดเป้าหมายที่ดี สมมติว่าเราอยากรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องศึกษาอะไรอย่างเช่นข้าพเจ้าเองอยาก มีความรู้ในเรื่องของวิปัสสนา ว่ามีความหมายว่าอย่างไรมีกรอบขอบเขตอย่างไรมีความสำคัญมีประวัติความเป็นไปอย่างไรและองค์ประกอบของวิปัสสนามีอะไรบ้างตลอดจนถึงสำนักปฏิบัติธรรมที่ปรากฏใน ประเทศไทยนะคะมีทั้งหมดกี่สายกี่สำนักนะคะที่สำคัญที่มีชื่อเสียงแล้วก็ international มีอะไรนะคะเราก็จะเรียนในกรอบตรงนี้นี่แหละค่ะ ดังนั้นการ management time เนี่ย หรือการจัดการเวลาที่เหมาะสมเนี่ยอย่างเช่นเราเป็นทั้งนิสิตปริญญาเอกนะคะซึ่งข้าพเจ้าก็เรียนปริญญาเอกอีกใบหนึ่งด้วย อ่า สาขา Education Study นะคะ การสอนสังคมศึกษา ทีนี้ภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบบทบาทของเรา เราก็เป็นตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เราก็เป็นอาจารย์ อ่า พิเศษที่สอนใน University ตลอดจนถึงเราเองก็ยังเป็นวิทยากรที่ได้ถูกการรับเชิญไปหลายๆที่เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้รู้ว่าเวลาแต่วินาทีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่า เมื่อผ่านแล้วผ่านเลย ฉะนั้นเมื่อมีงานเข้ามาหาเราเนี่ย หรือให้เราไปทำบทบาทหน้าที่ตามภาระภารกิจของตนเองเนี่ย สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรับรู้ แล้วก็สร้างความเข้าใจนั่นก็คือการจัดการเวลาของตนเองอันน้อยนิดนี้ให้มีค่าที่สุด ดังนั้นข้าพเจ้ามีอยู่ประมาณสาม อ่า สามข้อนะคะ ที่เป็นคติประจำใจเลยก็คือว่าภาระงานทุกอย่างที่เข้ามาล้วนแล้วแต่เป็นบทบาทหน้าที่ที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องทำมันให้ได้ และจัดการเวลามันให้ลงตัว หนึ่ง สอง เมื่อสิ่งที่เข้ามาแล้วทำบทบาทนั้นให้ดีที่สุด เต็มที่เต็มใจ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งสิ่งนั้น อ่า อย่าง อ่า อย่างเอาจริงเอาจัง นะคะ อ่า อย่างเช่นว่าเราเนี่ยเป็นวิทยากรเนี่ย เรา อ่า บรรยายในเรื่องของ morality ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมมาเกือบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ย เรารู้ว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยคืออะไร แต่ทีเนี้ยการเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนบ้านเมืองเปลี่ยนสังคมชุมชนมันเกิดการเปลี่ยนแปลง มันมีการถ่ายโอนวัฒนธรรม มันมีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม มันมีคำพูดใหม่ๆ มีปรากฏการณ์ใหม่ๆ มันมีปัญหาเกิดขึ้นตามสถานการณ์วันเวลาเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทุกลมหายใจ ดังนั้นเราจะมาสอนแบบเดิมๆไม่ได้ เราก็จะต้องมีการบูรณาการกับการดูสถานการณ์ปัจจุบัน กับกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามารับความรู้ และก็การสอดแทรก และก็การบูรณาการสถานการณ์ให้ทันกับยุคกับสมัยกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็แมทชิ่งให้เข้ากัน อันเนี้ยมันก็คือการที่เราจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ทำการรับรู้ อ่า ที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็เรียนรู้การบูรณาการอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผู้ที่มีบทบาทหน้าที่ในการเป็นวิทยากรเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจและก็ศึกษาให้รู้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างไร ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างที่สามารถมา อ่า บูรณาการได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาตน อันนี้คือข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามคือคุณต้องเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าแต่งานนั้นจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ งานเล็กงานใหญ่ไม่ได้สำคัญ มันสำคัญอยู่ที่ว่าคุณทำกับมันเต็มที่ไหม คุณให้มันเต็มที่ไหม และคุณพร้อมที่จะมีเวลาอยู่กับมันหรือไม่ บางทีเราคิดว่าเรามีชื่อเสียง เรามีคนรู้จัก เราเป็นด็อกเตอร์ อ่า เราอยู่ในระดับการศึกษาสุที่สูง แล้วก็ อ่า เราถูกการยอมรับในสังคมวงกว้าง แล้วทีเนี้ย อ่า มีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรอยู่ในหลืบอยู่ในเขาอยู่ในซอกนะเห็นความสำคัญ ถึงคุณแล้วก็มีความต้องการว่าอยาก ให้คุณไปเป็นวิทยากรบรรยายโดยอาจจะค่าตัวของคุณอาจจะไม่มี มีแต่อาหารให้คุณกินแล้วก็คุณต้องไปเองคุณต้องกลับเองเนี่ยบางที เราจะต้องสร้างความเข้าใจว่า ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าชุมชนสังคมนั้นนะคะเขาให้ความสำคัญกับเรา ในมิติไหนและเขาอยากรับรู้อะไรจากเรา การที่เราปฏิเสธงานเล็กงานน้อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอวดหรือเย่อหยิ่งอันใดบางทีอาจจะเกิดจากเราไม่มีเวลาพอที่จะไปแต่ ผลกลับกันว่าถ้าเรา กลับปันเวลาให้กับเขาบ้าง แล้วก็พร้อมที่จะไปให้ความรู้และก็การศึกษา เขาแล้วก็ให้มิติมุมมองต่างๆเนี่ยจัดว่าเป็นประโยชน์ที่เราให้กับชุมชนสังคมและก็สถานที่ตรงนั้น ดังนั้นการที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยเห็นว่ามันเป็นความจำเป็นเห็นว่ามันเป็นความสำคัญไม่ว่าแต่ความสำคัญที่เขาให้กับเราหรือไม่ว่าความสำคัญที่เรามีให้กับเขาอันนี้ก็ควรจะต้องมีทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไม่ควรมองว่างานที่เข้ามาเป็นงานที่เล็กไม่สมกับตนเองการที่เราปฏิเสธงาน เปรียบเสมือนการปฏิเสธโอกาสของตนเองและก็ปฏิเสธโอกาสที่เราจะได้เห็นชุมชนสังคมนั้นๆจากพื้นที่ที่เราไม่ได้เคยไปเลยนะคะก็เหมือนกับเป็นการตัดโอกาสความรู้ตัดโอกาสการได้ยินได้เห็นได้ฟังได้รับรู้เรื่องราว ความสุขความทุกข์ของเขาหรือความต้องการของเขาถือว่าเราตัดโอกาสไปซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเห็นคุณค่าและก็ให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้ว่าเราจะให้คุณค่ามากน้อยเพียงใดสามข้อนี้นะคะเป็นคติประจำใจของ yasothara ศิริภาประภากรในการทำงานมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี จนได้มานั่งอยู่ในจุดตรงนี้นะคะดังนั้นงานเล็กงานใหญ่งานน้อย งาน อะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วถ้าเราให้ความสำคัญกับงานแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้กับงานงานนั้นก็จะสร้างโอกาสให้กับเราเสมอดังนั้นทริปนี้นะคะพูดเพียงสั้นๆว่าอย่าดูถูกงานแม้แม้งานนั้นจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ตามนะคะบางทีเป็นงานใหญ่อาจจะไม่ได้ให้คุณค่ากับเรามากมายเท่ากับงานเล็กๆที่เราไป ไปเพิ่มเติมนะคะไปเกื้อกูลไปให้นะซึ่งมันอาจจะเป็นขวัญเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแนวทางให้กับ มนุษย์อีกหลายๆชีวิตที่เขาต้องการเสพความรู้ต้องการที่จะเสพไอเดียต้องการที่อยากได้มิติอยากได้มุมมองอยากได้แนวทางจากเราก็เป็นได้นะคะอันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ yasothara ศิริภาประภากรด้วยนะคะ I live in now in the technology uh, Surin College in the Thailand in the Thailand country. Thank you so much everything.